เฮ้ยผาระวัง
ผา ไอ้ผา
ไอ้ยา ไอ้ยา
ไอ้ผา คนเยอะถึงเพียงนี้ข้าว่า เราต้องใช้ ธูปสื่อวิญญาณแล้วล่ะ
ธูปข้าอยู่ที่ใด
ต้องอยู่ที่ลานหมู่บ้านเป็นแน่
เผลอกินลมชมวิวอยู่ครู่เดียว ไอ้ผามันหายไปไหนของมัน
คงอยู่แถวนี้แหละไม่ฉะนั้นเราก็ต้องปวดแสบปวดร้อนไปแล้ว
ไอ้ผา ไอ้แท่น ไอ้เดือน
นี่นางลำเพยจะไปเรียกไอ้สองคนนั้นทำไม
ฮะ
มันไม่ได้ยินไม่เห็นพวกเราหรอก
เออว่ะ ข้าลืม
ลืม อ้าวนางลำเพย นี่มันธูปสื่อวิญญาณของไอ้ผานี่ เหตุใดจึงทิ้งของสำคัญไว้เช่นนี้
เวงถอยไป ข้าบอกให้ถอย
หา เราจะหนีจากพวกมันไปได้อย่างไร
ฆ่ามันเลย <laughs> ฆ่ามันลุมมันลุมมันเข้าไปเลย
ถอยไป ข้าบอกให้ถอย
<laughs> เอ็งเริ่มกลัวตายกันแล้วล่ะเซ่ ถ้าไม่อยากตายนะหรือก็คุกเข่าขอชีวิตจากว่าหรือไม่ก็ส่งอนุเดืองมา ว่าอาจจะใจอ่อนยอมไว้ชีวิตพวกลือก่อนลาย
ไอ้เดือน
อยากได้ตัวข้ามากงั้นหรือ
อ๋อมาเลยแม่หญิงเดืองของพี่ <laughs> โอ้โห พลังแห่งมิตรภาพเสียสละช่วยเพื่อน <laughs> พวกเองถอยออกมาเฮ้ยถอยออกมาถอยมา <laughs> มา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  มามาตรงนี้อ่ะ พวกเองอย่าเพิ่งทำอะไรนะเว้ย เห็นไหมว่าแม่ยกขมองอิ่มของข้ากำลังมา <laughs> ว้ายเอาเอาไอ้ไอ้ ไอ้ยามันแต่งมาทั้งลังเลย
ไปเลย พวกเรารีบกลับไปเอาธูปไปเร็ว
เยือนไป เยือนไป
ไปท่าน เฮ้ย
ใครอีกวะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นพวกเฮียหวังอีก
พวกเองสองคนหลบไปประเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ฮะ เฮ้ย
ไอ้ผา
ไอ้ผา ผา